17.30 น.วันอาทิตย์ที่ 29 ธันวาคม 2567 ครับ พิกัดโคกหนองนาครูหมานฟาร์มเหมือนเดิม พาชมให้อาหารปลาครับ อากาศดีครับวันนี้ ลมยังไม่มา นี่ครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปลาตะเพียน เยอะเนาะ
เต็มเลย โหเยอะมาก
เทโพขึ้นไหม
ไปเรื่อย
เดี๋ยวไปฝาก เมนีสัก ชุดใหญ่นะหวานปุ๊บเลย โอ้ดูไซส์ใหญ่นะเนี่ยปลาตะเพียนนะ ไซส์3 ตัวโล หวานปุ๊บมาปุ๊บเลยมันเหมือนรอนะ คือมันอยู่มันมีทุกพื้นที่ไง นั่น ให้อาหารปลาครับ เพียบ
โชว์
ปลาอะไรตัวดำๆ
น่าจะเป็นปลาบึก
ไม่ใช่เหมือนปลาตะเพียนแต่ว่าสีดำเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็น
ตัวดำๆปลาบึกเปล่า
ไม่ใช่
อุ้ยนะไงอุ้ยมันน่าปลานิลมั้ง
นี่นแหละตัวดำๆ
อู้อู้ทำไมมันตัวใหญ่จัง อู้ บาดหมดเลยเนี่ย
หมดเลย เหลือหลายถุง ปลาไม่ไกล
แรงมีแค่นี้เลย
ครับ
ไปได้แค่นี้
สำหรับคลิปนี้จบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณและขอสวัสดีครับ